สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะเฮ้อทุกบ้านมีแต่ความสุขความโชคดีเด้อจ้ะเนอะผู้เหลือเป็นไข้ก็หายไวๆเศร้าไวๆเนาะค่ะเนาะคำผู้เหลือมีเวลาก็มาจิบกาแฟน้ำเอ้ยค่ะจักหน่อย เพื่อการผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะให้เวลาโมเมนต์สำหรับตัวเองนะจ๊ะมาหม้อกาแฟก็หม้อเก่าค่ะถ้วยกาแฟก็ถ้วยเก่าค่ะคนพากินกาแฟก็คนเก่าคือเก่าเนาะค่ะเนาะบรรยากาศหลังสวนค่ะข้างหลังมาอยู่นำเนือเหือนนะคะอากาศเย็นได้ข้างนอกค่ะฮ่ามีแหงขนาดค่ะชื่นใจกาแฟหอมๆเนาะค่ะเนาะหาเรื่องมาคุยกันเนาะค่ะเนาะมีเรื่องตะเลอแวบเข้ามานำหัวสมองเอ้ยตุ๊กตากะใส่ให้ฟังค่ะเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะถ้าบ่แวบกะนั่งจึงค่ะ <laughs> มาอันคุยภาษาญ้อเด้อค่ะเด้อคุยภาษาญ้อกันอ่ะบังเอยเขาจะนะเพราะว่าอันเสียงเจ้าคือเหี้ยเพราะว่าเอ้ยก็งงอยู่นะคะอันบ่แม่นเอ้ยเข้าไปเบิ่งอันเข้าไปเบิ่งคลิปเนาะค่ะเนาะของเพื่อนๆหลังเธอเห็นพันคอมเมนต์มานำอันเตยใต้คลิปที่ว่าเฮาอันที่เบิ่งเนี่ยค่ะเพราะว่าเสียงหายไปไหนเพราะว่าบ่แม่นคลิปเอ้ยดอกค่ะแต่คลิปเอ้ยตุ๊กตานี่ก็ต้องมีแน่นอนว่าบ่มีเสียงเอ้ยมาเปิดเบิ่งพันเสียงคือดังอยู่ค่ะอันที่คลิปที่เอ้ยเบิ่งอ่ะเอ้ยก็เลยงงเนี่ยค่ะเอ้ยว่าเอ้าแสดงว่าคลิปของอันที่เอ้ยอัดไปบางคลิปก็เสียงมันอาจสิเหี้ยแต่เอ้ยก็มาเบิ่งว่าบ่แม่นแต่ว่าใช้หูฟังเนาะค่ะเนาะถอดหูฟังออกมาเปิดเสียงมันคือเสียงดังอยู่ค่ะเสียงคือเต็มสติงที่ว่าเพิ่นอัดมานำอันนำคลิปเนาะค่ะเนาะอันนี้เอ้ยแห่งไซเด้อค่ะเนาะอันกรณีที่เอ้ยอันเอ้ยเห็นเนาะค่ะเอ้ยที่เอาบัดนี้แต่ว่าคนคอมเมนต์มานำใต้คลิปของอันเพื่อนที่เอ้ยไปเบิ่งหันเพราะว่าเสียงหายไปหน่อยเสียงหายไปไหนเปิดเสียงหน่อยเพราะว่าเอ้ยเห็นมาหลายหลายหลายคนแล้วเด้อค่ะเอ้ยตุ๊กตานี่ก็เลยเว้าให้ฟังค่ะเพราะว่ามานั่งนึกในเจือเอ้าอันเสียงคือเปิดแล้วแต่ว่าเอ้ยก็เคยเป็นที่ว่าบางทีเอ้ยเสื้อหูฟังเนาะค่ะเนาะที่ว่ามันบางทีอันแฟนอยู่น้ำพันเอ็ดงานเพิ่นเสียขนาดไปเปิดเสียงเป่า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 นี่ก็มันก็กระไหลเนาะค่ะเนาะก็เสื้อหูฟังก็มันก็มีลิมิตถ้าเฮาฟังสูงไปเพิ่นก็ เป็นการป้องกันหูเฮาเพิ่นก็มีการเตือนให้ผ่อนลงสิค่ะ ก็อาจสิมีที่ว่าบางทีเอ้ยอัดคลิปแล้วเอ้ยบ่ได้ไปอันปรับสภาพของอันระบบเสียงเนาะค่ะเนาะเอ้ยว่าเอ้ยซื้อแล้วสินะบางทีเอ้ยก็ลงไปบ่หันล่ะค่ะเพราะว่าลงม่วนๆแล้วก็ลางคนที่ว่าชินกับเอ้ยมาเบิ่งอันก็บ่เยอะดอกค่ะก็เพิ่นเห็นเฮาเพิ่นก็ว่าเอออีนายอันนี้เราพามากินกาแฟสิเอ้ยตุ๊กตาพามากินกาแฟสิค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะแต่ว่าเอ้ยเข้าไปเบิ่งอัน อาทิตย์นี้สองสามเทื่อที่เอ้ยเข้าไปทักหมู่ก็บ่แม่นแค่คนเดียวเด้อค่ะหลายคน ก็เห็นนั้น เห็นคนคอมเมนต์ไปข้างใต้อันใต้คลิปเนี่ยค่ะว่าอันทำไมไม่มีเสียง เอาเปิดเสียงหน่อยหรือว่าอันเสียงทำไมหายเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เตือนมาด้วยความหวังดีเด้อค่ะคนที่เพิ่นบอกหั่น แต่ว่าเอ้ยก็มาเปิดเอ้ยมาเปิดอันเบิ่งคลิปเพิ่นแล้วเอ้ยเอาเสียงอัน คือบ่ได้ใส่หูฟังเสียงค่ะเอ้ยก็มาถอดหูฟังออกเอ้าเอ้ยไปเปิดฟังคือเสียงคือดังชัดเจนค่ะเอ้ยเอ้ยก็เลยเป็นงง อันอันนี้แฮ่งเว้าเฮอกันเฮอฟังเด้อค่ะเด้อก็ บ่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรเนาะค่ะเนาะหรือว่า แต่ว่าทางทางเอ้ยตุ๊กตานี่ฟังแล้วเสียงเพิ่นก็ดังชัดนะคะ ดังขึ้น บัดนี้น่ะไปคอมเมนต์เพิ่นว่าอัน อัน เสียงดังฟังชัดเพิ่นดูกะไหลอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอีกคนนึงเพิ่นคอมเมนต์ไปว่าทำไมไม่มีเสียงจนเพราะว่าเอาอีไหนนี่เราบ่ได้ฟังเฮาเพราะว่าเอ้ยแฮ่งคิดไปผู้เดียวแล้วค่ะเพราะว่าเอ้ยตุ๊กตาเราบ่ได้เปิดเสียงฟังเรา ฟังแต่เหลือเพิ่นคนเขาบอกว่าเสียงบ่มีตัวเพิ่นว่ามาเสียงดังฟังชัดเพราะว่าเอ้ยแฮ่งคิดผู้เดียวเอ้ยแล้วเอ้าเอ้ยก็เป็นงงนะคะเอ้ยก็มา ฟังอันหลายหลายคลิปแล้วค่ะที่ว่ามาที่ว่าอันคนมันคอมเมนต์มาว่าเสียงไม่มีสิค่ะแต่ว่าทางเอ้ยตุ๊กตาสิ เครื่องเอ้ยเปิดแล้วมันสิมีเสียงดังขึ้นค่ะ เอ้ยก็เลยบ่ได้คอมเมนต์ไปว่าเสียงดังฟังชัดนี่มันก็ มันเป็นการอันอันนั้นกันเนาะค่ะเนาะก็เลยบอกว่าเออมารับชมด้วย อันนี้เอ้ยแห้งเอ้ยแห้งเงิน เอ้ยก็งงค่ะว่าตรงๆเอ้ยตุ๊กตาก็งงอ่ะกินกาแฟก็แม่ค่ะโอ้ยเบิ่งแม่ค่ะ <laughs> อันข้าคิดแต่เลยออกคำบ่เว้าก็ลืมค่ะเอ้ยก็ได้ก็เลย เว้าให้ฟัง อันโม้ให้ฟังซะก่อนบ่แม่นโม้ค่ะแต่ว่าเป็นความจริงนะคะเด้อ แต่เอ้ย ก็บ่ได้ว่าอัน เพราะว่าเฮาเอ้ยเบิ่งเป็นเอ้ยเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอ้ยเข้าไปเบิ่งเอ้ยเข้าไปทัก ก็ก็เบิ่งพันเสียงพันก็มีเสียงกันนำคลิปที่พันทำมันมีเสียงค่ะ ลางคนพักก็ว่าอันเสียงรถเสียงเติมมันดังเสียค่ะเอาอีกคนเพราะว่าอันคนที่เข้าไปทักเพราะว่าไม่มีเสียงเลยแบบว่า ทำไมไม่เปิดเสียง เอ้ยก็เลยงงนะคะเอ้ยรู้เอ้า เสียงทางเอ้ยเบิ่งนี่คือมันมีเสียงดังฟังชัดอยู่นะนะ นะบอกว่าเสียงดังฟังชัดนี่เพราะว่า จะนะว่าอีกฝ่ายนึงว่าอีนายนี่บ่ได้เบิ่งเฮาสินี่ค่ะก็เอ้ยก็เลยบ่บ่อันนั้นบ่เขียนก็มีแต่ว่าพี่ตุ๊กตาชอบจ้ามารับชมด้วยมารับฟังด้วยเนาะค่ะเนาะก็ อันนี้ก็บ่รู้ว่าอันของคนอื่นนี่สิเป็นสิเหลือเด้อค่ะเด้อแต่ก็เลยมาคิดคิดหาคลิปตัวเองที่ว่าเอ้ยทำเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็บอกว่าอ้าวบางครั้งเฮาสิอาจสิบ่มีอันเสียงก็ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าหรือว่าเสียงมันค่อยเพราะว่าบ่ได้เปิดบางเทื่อเอ้ยนึกออกเอ้ยก็บอกว่าเอ้ยคลิปนี้เอ้ยบ่ได้เปิดเสียงเนาะเสียงเอ้ยลืมเปิดเอ้ยก็เว้าไปก็มีบางคลิปแต่ว่าคนพันก็บางทีเพิ่นก็บ่ได้มาฟังเฮาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาบ่แม่นอันคนมีชื่อเสียงอันโด่งดังปะหันว่างั้นเถอะปะคนมีชื่อเสียงโด่งดังนี่เอ็ดเตอปั๊บเพิ่นก็คอมเพลนกันไปหมดเนาะคอมเพลนคอมเมนต์อันเพราะว่ามันคนเบิ่งมันหลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็อันนั้นก็บ่ว่ากันแต่ว่าอันของเอ้ยนี่มันเป็นคลิปธรรมดาพากินกาแฟแม่บ้านยุโรปเนาะค่ะทำสิ่งที่ตัวเองชอบเนาะค่ะเนาะก็อันเลยที่ว่ามันผ่านเข้ามานำชีวิตแล้วเอ้ยเห็นว่าเอออันนี้มันคืออันสำหรับเอ้ยมันบ่ได้มีปัญหาแต่ว่าสำหรับคนผู้อื่นเพิ่นไปเบิ่งแล้วเพิ่นคือบ่มีเสียงสิค่ะเอ้ยก็เป็นงงอยู่นะคะเอ้ยก็มาแล้วเอ้ยก็มาเช็คเครื่องเอ้ยมาเปิดหมดเนาะค่ะเนาะเปิดอันทั้งอัน volume มันตัวนั้น <laughs> ลางเทื่อแฟนเข้ามา <laughs> โอ๊ยปานเครื่องกระจายเพิ่นบอกกัน <laughs> ก็เป็นตาอยากหัวอยู่เด้อค่ะลางเทื่อว่าบ้าที่โทโตฟังแต่ปานนี้หูโตก็ระวังเด้อบ่แฟนมันก็ห่วงดอก <laughs> บ่แม่นได้ไปเช็คหูบ่บางบ่หั่นฟังแต่มันเสียงดังปานนี้เพิ่นบอกแล้วเทื่อเพิ่นเข้ามาอันเพิ่นกลับบ้านเนาะก็เพิ่นเข้ามาแล้วช่วงที่เอยอันเอาเสียงขึ้นเต็มอัน volume เนี่ยค่ะแล้วก็ไปทำวิดีโอเสียงแต่เอาขึ้นว่าสิมันสิดังมันก็ดังอยู่แล้วค่ะมันก็ดังตามที่ว่าอัน limit ของอันเครื่องเฮาเนาะค่ะเนาะแฟนเอ้ยยังว่าบ้าติโทตุ๊กตา <laughs> เอ้ยคิดเอ้ยก็คิดอยากหัวค่ะเอ้ยก็เลยบอกว่าเอ้าเช็คซะก่อนแล้วเทื่อเพิ่นทำมันวิดีโอไปแล้วบ่มีเสียงเป็นอันฮาบๆๆๆอยู่ว่าก็เพิ่นก็บ่คักเพิ่นก็เลยหัวเพราะว่าเสียงมันก็ดังอยู่แล้วมันมันบ่ได้เป็นแบบหั้นบ่เพิ่นบ่เพิ่นก็ก็เพิ่นบ่ได้มายุ่งนำเอ้ยดอกค่ะมีแต่ว่าเพิ่นเว้าเล่นเว้าหัวเพิ่นก็ลางเทื่อเพิ่นก็มาอันอันเอาหน้ามาเข้ากล้องนำเนาะค่ะแต่หลังๆนี่เพิ่นบ่ค่อยมายุ่งนำเพิ่นเอาตามสบายเพิ่นบ่ แล้วแต่แต่ว่าถ้าเพิ่นอยู่เรือนเอ้ยก็เสิเสียบหูฟังค่ะเพราะว่าเฮาเลยเปิดเปล่าๆนี่มันก็ก็ไหลอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะค่ะเนาะอันบ่แม่นว่าอันเตอกะโตผู้เจ้าหมดก็บ่ได้ค่ะบ่ทำเอ้ยก็ได้ก็เอ้ยเอ้ยแฮ่งเอ้ยแฮ่งใส่ให้ฟังค่ะแต่ว่าถ้าว่าเอ้ยตุ๊กตาเว้าแบบนี้แล้วมันอันเพื่อนๆฟังแล้วบ่โอ้เจ้าบ่แม่นเจ้าเอ็ดแบบนั้นแบบนี้บ่ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอ้ยเอ้ยมาสังเกตว่าเอ้ยไปเบิ่งเพื่อนฝูงแล้วมันหลายคนแล้วที่เห็นคอมเมนต์ข้างใต้คลิปว่าไม่มีเสียงเนี่ยเปิดเสียงหน่อยทำไมไม่เปิดเสียงเสียงหายไปเนี่ยนี่อันนี้ก็เลยเป็นอันข้อคิดของเอ้ยค่ะอันเบิ่งแม่ค่ะอัน อากาศก็จะน้อยมืดๆมัวๆเอาคล้ายๆนะมีแสงแดดออกพันก้อนเมฆสีเทาๆเบิ่งเทาแล้วก็เข้าไปแล้วก็มืดแล้วค่ะนี่อ่ะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะมืดแด่สว่างแด่ก็เป็นตามธรรมชาติเด้อค่ะเด้อคลิปง่ายๆสบายๆอันคลิปธรรมชาติค่ะบ่ได้มีตะเลยเสริมแต่งเนาะค่ะทำด้วยใจรักค่ะคือพามากินกาแฟกาแฟดำตอนเช้าๆทางยุโรปหรือไม่ก็หมดมื้อก็บ่แม่นเอ้ยน่ะดื่มหมดมื้อเด้อค่ะช่วงหรือเอ้ยดื่มเอ้ยจังอัดลงถ้าเอ้ยบ่อัดลงเอ้ยก็บ่ได้อัดหรอกค่ะเพราะว่ามันสิยาวไปเลยบ่แม่นว่าตั้งมากินกาแฟบ่แม่นเด้อค่ะเอ็ดแบบหันบ่ได้เสียสุขภาพเนาะค่ะเนาะว่ากันตรงๆกะอันเป็นตามอันฤดูกาลเนาะค่ะเนาะอันนี้เอ้ยแฮ่งไซเอ้อฟังก็เอ้ยเลยเอ้ยก็มาเป็นงงอยู่เด้อค่ะถ้าว่าอันเพื่อนฝูงฟังอันคลิปเอ้ยอันมานั่งแฮงกินกาแฟกับเอ้ยตุ๊กตาหมดคลิปกะอ่ะพูดเลยอันนั้นก็ลองเว้ามาให้ฟังเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันมันเป็นคลิปอันคุยกันม่วนๆแต่ละมื้อว่างั้นเถอะปะคลิปที่ว่าอันเข้าไปทักเพื่อนแล้วอันเห็นคนคอมเมนต์ว่าไม่มีเสียงเนี่ยค่ะวิดีโอไม่มีเสียงเลยเนี่ยอันแต่ว่าเอ้ยเปิดฟังมันมีเสียงเนี่ยค่ะทางเอ้ยนี่มันเป็นเสียงโอที่เอ้ยงงเนี่ยค่ะมันฟังได้ชัดเจนแล้วเอ้ยตุ๊กตาน่ะบอกว่าเสียงดังฟังชัดนี่ก็พันเอ้ยก็เลยบ่ได้ทำเอ้ยเพราะว่ามันเจ้าเพราะว่าอีนายนี่เราเบิ่งบ่เบิ่งบ่เบิ่งเฮาเพราะว่าเราเว้าไปตามทุกทีปเนาะค่ะเนาะอันนี้แค่เว้าเว้าตามความรู้สึกของเอ้ยเด้อจ้ะเด้ออ่ะคำพูดหรือว่าอันมันเป็นแบบเหลือกะคำบ่อันนั้นก็อยากคุยนำเอ้ยก็ไซมาให้ฟังเด้อค่ะเอ้ยอันเขียนมานำข้างข้างใต้คอมเมนต์นี่ก็ได้ว่าเอ้ยตุ๊กตามันเป็นแบบนี้เด้อแบบนั้นเด้อสินะคะเอ้ยจังได้ฮู้จักเพราะว่าเอ้ยเลยมาคิดว่าคลิปของตัวเองทำนี่อาจสิมีแต่ว่าคนบ่ทักมาก็ได้ค่ะก็ยังบ่ได้เคยเจอได้ว่าไม่พี่ตุ๊กตาเสียงไม่มีนี่ก็หรือว่าเพิ่นบ่ฟังก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้แฮ่งไซ <laughs> อันนี้ก็แฮ่งคิดเองเออเองแต่ว่ามันก็อาจสิเป็นความจริงล่ะค่ะแต่ก็บ่เป็นเตอค่ะเอ้ยอันดีใจที่ว่าได้มีอันเวลาได้ทำคลิปเนาะค่ะเนาะที่พี่ YouTube อุตส่าห์เสียสละเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เสียสละแต่ว่าเราก็ต้องทำเอ้ามันคือเป็นจางๆสิค่ะเพราะว่ามันย้อนแสงเด้ค่ะเอ้ยว่าอ่ะเอ้ยน่ะเสาเนาะค่ะเนาะมันบ่ขมมันมันเป็นอันจนเอาคนเบิ่งเพิ่นน่ะรำคาญอีไหนนี่จักเราเว้าเตอบ่เบิ่งวิดีโอเราก็ตามน้องเอ็ดไปแบบว่ากาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะเอ้ย Tutaphafan ก็มีแต่ขอบคุณเพื่อนๆที่มาแห้งกินกาแฟกับเอ้ยนะจ๊ะเด้อคุยกันม่วนๆฟังกันม่วนๆค่ะอันสิ่งเตอผ่านเข้ามานำวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะเล่าสู่กันฟังก็เป็นข้อคิดแม่นบ่ค่ะก็คือเพื่อนๆมีแต่ความสุขความโชคดีแล้วก็ขอบคุณหลายๆพ้อกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ